ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ปัจจุบันมีนายชาญณรงค์ อมรศิริสิงขร เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน เปิดทำการสอน 3 ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น องค์ประกอบที่ 1 รายงานผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามรายละเอียดดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำแผนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน การส่งเสริมสนับสนุนในการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษามาใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผลการดำเนินการ 1. ผลที่เกิดกับนักเรียน ผ่านการประเมินมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนของครู และได้ลงมือปฏิบัติจริงจากกิจกรรมเรียนรู้ Active Learning เกิดการเรียนรู้ที่คงทน เกิดทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง นักเรียนตื่นตัวและกระตือรือร้นช่วยให้เรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น 2. ผลที่เกิดกับครู ครูร้อยละ 90 มีความตระหนักและปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ เต็มความสามารถ เปิดห้องเรียนให้เพื่อนร่วมงานเข้ามาสังเกตการสอน และร่วมสะท้อนผลหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรสถานศึกษา ครูร้อยละ 90 จัดทำรายงานการใช้สื่อ ผลิตสื่อการเรียนรู้ของตัวเอง นำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน วิจัยในชั้นเรียน หรือวิจัยหน้าเดียว เพื่อแก้ปัญหานักเรียน และพัฒนานักเรียนอย่างเป็นระบบ 3. ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนมีแนวทางในการพัฒนากิจกรรม Active Learning ในสถานศึกษา มีหลักสูตรที่ทันสมัย เหมาะกับสถานการณ์ สอดคล้องกับบริบท ตรงตามความต้องการ เกิดวัฒนธรรมที่ดีภายในองค์กรสถานศึกษา ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้านการบริหารสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงานงบประมาณ และงานด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครู มีการพัฒนาบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจง บุคลากรเพื่อมอบหมายงาน มีคณะกรรมการสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง ศิษย์เก่า มีการจัดระบบหอพักนักเรียน มีการติดตาม และประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผลการดำเนินงาน 1. โรงเรียนมุ่งเน้นการสอนโดยใช้การเรียนรู้ Active Learning จากฐานกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ 2. โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อปรึกษาหรือหาแนวทางพัฒนาสถานศึกษา และแจ้งผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ทุกฝ่ายได้รับทราบ 3. โรงเรียนมีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกสัปดาห์ เพื่อชี้แจงข้อข้าราชการ ระเบียบแนวปฏิบัติวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ รวมถึงการพัฒนาการเรียนการสอนของนักเรียน 4. มีการตรวจสอบติดตาม การจัดทำบัญชีการเงินพัสดุให้เป็นปัจจุบัน โปร่งใส และตรวจสอบได้ 5. มีการพัฒนาระบบสารสนเทศ การปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น และสวยงาม 6. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมทางการบริหาร มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงาน บริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนา หรือสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ผลการดำเนินงาน 1. ส่งเสริมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รับการพัฒนาตนเองให้เป็นมืออาชีพ ให้มีการรับประเมินผลการปฏิบัติงาน ผ่านตำแหน่งครูผู้ช่วย และประเมินผลการปฏิบัติงานรอบปี ของข้าราชการครูและพนักงานราชการอย่างโปร่งใส เป็นธรรม และเป็นที่ยอมรับของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 2. มอบหมาย กำหนดบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยกำหนดภาระอย่างชัดเจน 3. ส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรในสถานศึกษา เข้ารับการอบรม ศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง รายงานการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย 4. อำนวยความสะดวก และจัดสวัสดิการให้กับข้าราชการครู และบุคลากรในสถานศึกษาตามสมควร และบริบทอย่างต่อเนื่อง 5. ใช้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มีนวัตกรรมทางการศึกษา ให้มีการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้เข้าร่วมอบรม ประชุม ศึกษาดูงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาวิชาชีพ และการบริหารการศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เทคนิควิธีการบริหารจากผู้บริหารสถานศึกษาอื่น ๆ มีการเรียนรู้การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารงาน มีการติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการบริหารงาน ผลการดำเนินงาน ได้รับการพัฒนาอบรมทางวิชาชีพ และการเข้าร่วมประชุมทุกครั้งที่หน่วยงานต้นสังกัดจัดประชุม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เข้ารับการพัฒนาในรูปแบบออนไลน์ ทุกคน คิดเป็น 100% องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผลการดำเนินการ 1. นักเรียนปลอดการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ผลการอ่านออกที่สูงขึ้น และผลการสอบ RT 2. ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ในการพัฒนาผู้เรียนในระดับดี 3. นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต จากกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ฐานกิจกรรมโครงการ 4. ครูมีการพัฒนางานวิชาชีพ ได้ผ่านการประเมินและเลื่อนวิทยฐานะ
องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต กล้าคิด กล้าตัดสินใจ มีจิตสาธารณะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามหลักจรรยาบรรณ และมีวินัย
ผลงานหรือรางวัลที่ได้รับการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ 1. รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานคุณธรรม หัวข้อ พัฒนาเด็กดีสู่สังคมด้วยโครงงานคุณธรรม ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 2. โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ 3. รางวัลเหรียญเงินการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับภูมิภาค ประจำปี 2566 4. รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน และเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โดยเจ้าคุณฝาเจ้า จากประเทศสิงคโปร์ โดยลูกศิษย์ออนรำพาโชคดวงดี มอบพื้นที่ตั้งบริเวณโรงเรียนสอนภาษาจีนฉืออิน เป็นพื้นที่ทั้งสิ้นประมาณ 1 ไร่ 315 ตารางวา ซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งตั้งแต่ประตูโรงเรียน ไปจนถึงบริเวณโรงอาหาร ให้กับโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ซึ่งความสำเร็จเหล่านี้เกิดจากความร่วมมือ ร่วมคิด ร่วมทำ ของคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน ที่รวมพลังตั้งปฏิภาณที่ว่าจะพัฒนาสถานศึกษา ยกระดับมาตรฐานของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ขอบคุณค่ะ